สวัสดีครับ วันนี้ผมก็ยืนอยู่ที่สวน ฝรั่งกิมจูนะครับ วันนี้จะพามาดู โรค ฝรั่งกิมจูที่มากับช่วงหน้าฝนนะครับ ก็มีพวกเชื้อรา นะครับ ที่ทำให้ต้นฝรั่งนี้ไม่เจริญเติบโตนะครับ เราก็ต้องมาแก้ไข เบื้องต้นนะครับ ครับเดินมาดูด้วยกันนะครับว่า รามันจะมีอะไรบ้างนะครับ ก็มีต้นนี้เป็น ราสนิมนะครับที่เป็นใบที่มีใบจุดสี เหลืองๆนะครับ แล้วผมจะเอาให้ดูนะครับ นี่นะครับ ราสนิมนะครับ ใบก็เป็นสีนี่นะครับเป็นสี เป็นสีเหลืองๆเป็นจุดเป็นจุดนี่นะครับ นี่คือราสนิมนะครับ อ่าตัวนี้ก็เป็น รากินใบอ่อนนะครับ นี่นะครับใบก็จะ แห้งลงเลยครับ อันนี้ก็มีราสนิมด้วยนะครับตัวนี้ นี่นะครับใบสีเหลืองๆนี้ ในโซนนี้ก็จะเป็นทั้งหมดเลยครับ นะครับ ใบเขาก็จะเป็นแบบนี้ราสนิมนะครับ การเจริญเติบโตไม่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 เจริญเติบโตนะครับตัวนี้ อันนี้เราก็จะ มา แก้ไขนะครับ นี่นะครับการเจริญเติบโตไม่ ไม่ดีนะครับตัวนี้ยอดมันขึ้นไม่ได้นะครับ ก็จะมาดูการ การดูแลนะครับ คือการ ดูแลการกำจัด ราใบ สนิมนะครับ นะครับ อันนี้ก็จะรูดใบมันออก รูดใบที่มันเป็น อ่ารานะครับ แล้วก็ตัดกิ่งมันออกนะครับ กิ่งไหนที่มันไม่ อันนี้ก็ต้องตัดออกให้ ให้ต้นมัน โล่งแล้วก็มีแสงแดดเข้าไปถึง ลำต้นมันได้นะครับ นี่คือการกำจัดเชื้อรา ใบกันสนิม ใบที่เป็น เชื้อรา สนิม นะครับ นี่นะครับ เมื่อออกแล้วก็จะจะโปร่งๆแบบนี้ครับ โล่งๆทำให้ อากาศหรือว่าแสงแดดเข้าไปได้นะครับ เพราะว่าเชื้อราพวกนี้ก็อยู่กับความชื้นนะครับ ถ้ามีความชื้น มันหมายถึงว่าพวก ใบฝรั่งหรือว่าพวกเศษไม้พวกอะไร อยู่ในโคนต้นหรืออะไรนี่พวกนี้ก็จะ เชื้อราก็จะเกิดได้ง่ายครับการขยายตัวก็จะง่ายนะครับ เพราะแดดมันเข้าไม่ถึงนะครับ นี่อันนี้เสร็จเรียบร้อยครับ ก็โล่งโปร่งไปนะครับ ครับสำหรับการ กำจัด เชื้อรากันเชื้อราสนิมให้กับต้นฝรั่งกิมจูแล้วก็ เชื้อรา ดำ ในพื้นฐานเราก็จะ โดยการแก้ไขก็คือ รูดเอาใบที่มัน เป็นเชื้อราออกนะครับ อ่าคือที่เป็นใบแก่นะส่วนใบอ่อนก็ไว้ก่อน ต่อจากนั้นเราก็จะได้เอาใช้ ยามาฉีด ป้องกันหรือฉีด ฆ่าเชื้อเชื้อรานะครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะบำรุงด้วยการใส่ปุ๋ยและ ฉีดฮอร์โมน ให้ใบใหม่มัน แตกขึ้นมาใหม่นะครับ ต่อจากนั้นเราก็จะ ฉีดยากันเชื้อรานะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็คงจะ ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ